สวัสดีครับ พี่น้องชาวช่างฮาร์ดแวร์ท่านกำลังอยู่กับช่อง Channel ของ HARDWAREHOUSE และก็พี่ดนัยใจดีอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้และในวันนี้นะครับพี่ดนัยจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมเลเซอร์วัดระดับนะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งแบรนด์และก็อีกหนึ่งไอเทมที่พี่ดนัยจะนำมาเสนอพี่น้องชาว HARDWAREHOUSE ให้ได้ชมกัน พร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ ซึ่งเครื่องวัดเลเซอร์วันนี้นะครับที่พี่ดนัยนำมาเสนอนั่นก็คือแบรนด์ของ WESCO นะครับแน่นอนครับหลาย ๆ ครั้งในการทำงานนะครับ ช่างแต่ละท่านต้องการความแม่นยำในการทำงานมาก ๆ นะครับ เครื่องวัดเลเซอร์จึงเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ช่างหลาย ๆ ท่านเลือกใช้กัน และเครื่องวัดเลเซอร์ก็มีหลากหลายมากนะครับ หลากหลายแบรนด์หลากหลายยี่ห้อมาก และก็มีจำนวนเส้นที่แตกต่างกัน และวันนี้รุ่นที่พี่ดนัยนำมาเสนอนะครับ นั่นก็คือเครื่องวัดระดับขนาด ห้า เส้น ซึ่งเครื่องวัดระดับเลเซอร์ของ WESCO นะครับเป็นเครื่องมือที่มีความสามารถในการช่วยในการตรวจสอบระดับของพื้นที่ผิวการก่อสร้างนะครับ หรือว่าการประกอบต่างๆ ตัวนี้ก็จะมีผลมากนะครับ เพื่อความแม่นยำ อีกอย่างยังมีลักษณะที่มันโดดเด่น และก็มีลักษณะเฉพาะตัวด้วย และจุดเด่นของเขาก็คือการปรับระดับอัตโนมัตินะครับ ซึ่งรุ่นนี้สามารถปรับระดับอัตโนมัติได้ เพื่อให้ได้รับระดับที่ถูกต้องในการตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งหรือว่าแนวนอนนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้มือไปปรับช่วยมากมายนักนะครับ และความยาวในการใช้งานนะครับ ระยะการใช้งานสูงสุดถึง เจ็ด เมตร ซึ่งทำให้เหมาะสมนะครับ กับการใช้งานที่มีขนาดความกว้างความสูงใดตามต้องการ รวมถึงการตรวจสอบระดับในระยะไกลนะครับ เส้นเลเซอร์ตัวนี้จะเป็นเส้นเลเซอร์สีเขียวนะครับทำไมต้องใช้เลเซอร์สีเขียวล่ะ เพราะว่าเลเซอร์สีเขียวนะครับ นอกจากจะให้ความสว่างในการดูและความชัดเจนแล้ว ซึ่งการใช้งานจะตอบโจทย์มากกว่าเส้นเลเซอร์สีแดงนะครับ เหมาะกับการใช้งานทั้งภายในและภายนอก ซึ่งทำให้มองเห็นในทุกสภาพแวดล้อมนั่นเอง ส่วนเรื่องความแม่นยำไม่ต้องพูดถึงนะครับ มีความแม่นยำเสถียรมากๆครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตร และระบบของเลเซอร์ยังมีความหลากหลายนะครับ ใช้ได้ตั้งแต่ หนึ่ง เส้น สอง เส้น รวมไปถึงความกว้างเนี่ยสามารถทำได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายและความแม่นยำในการตรวจสอบ การวัดระดับตามผู้ที่ใช้งานได้เลยครับ โดยรวมแล้วทุกช่างนะครับที่มีการวัดในการใช้งานเนี่ยเครื่องนี้ของ WESCO เนี่ยถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับ ดังนั้นนะครับ เครื่องวัดระดับเลเซอร์ของ WESCO เนี่ยจึงเป็นเครื่องมือที่สามารถใช้งานได้อย่างหลากหลาย เพิ่มความสะดวกสบายต่อผู้ใช้งานและความแม่นยำที่มีประสิทธิภาพสูง เหมาะสำหรับช่างที่ต้องการความเร็ว ความเรียบร้อย และก็ความแม่นยำสูง โดยเฉพาะช่างก่อสร้าง ช่างตกแต่งภายในปรับระดับพวกนี้เหมาะมากๆครับกับช่าง แล้วเครื่องมือของ WESCO นี่นะครับ มีหลากหลายนะครับ เรามีประจำการแล้วที่ HARDWAREHOUSE ทุกสาขานะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจหรือว่าพี่น้องชาวช่างท่านไหนสนใจ สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้แล้วที่บูธของ WESCO นะครับ และแน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าจะสั่งออนไลน์พี่ดนัยจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วก็ติดต่อแอดมินได้เลย เรามีบริการจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านของทุกท่านครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ให้กำลังใจพี่ดนัยนิดนึงนะครับ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลาพี่ดนัยลงคลิปใหม่ๆจะได้เห็นเป็นคนแรกๆสำหรับคลิปนี้พี่ดนัยต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ